ปูผัดไข่กระเทียมดอง
ได้
เอาสิเอาสิเอาสิเอา
กองผัก
ได้ธรรมดาโชว์ได้ไม่มีปัญหา
โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ คุณ
อ่ะ
อยู่บ้านนะทำเป็นเชฟฮะทำเป็นเรื่อยเปื่อยเป็นอาหารพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งของที่นี่โอ้กระทะมันแรงผมลืมไปแล้วครับเพราะที่บ้านไม่เคยใช้ไฟแรงขนาดนี้ พอทำแบบนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวนะครับปุ๊บมา
เดี๋ยวมันออกมาอยู่ข้างนอก
ครับ นะฮะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
เพื่อนนะเป็นหม่อมพาเข้ามาทานครั้งหนึ่งแล้วเขาติดใจแล้วก็ไปพาคุณแม่ซึ่งเป็นคุณหญิงไปบอกคุณแม่ว่าคุณแม่คุณบุญช่วยเนี่ยเขาพาไปทานอาหารปูผัดไข่กระเทียมดองเนี่ยอร่อยมากเลยคุณแม่ได้ยินเขาบอกว่าพาแม่ไปกินหน่อยเขาไม่เคยกินมาก่อนเลยในชีวิตขนาดอายุ90 ฝ่ายังไม่เคยเลยอะปูผัดไข่กระเทียมดองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของเมืองชลพอมาครั้งแล้วก็ติดใจเขาบอกว่าเขาจะมาอีกแต่ครั้งหน้ามาเนี่ยเขาขอเลี้ยงนะเพราะว่าครั้งนี้เราเลี้ยงเขาเรื่องจริงที่ประสบกับตัวเอง ก็ใช้ได้นี่ทำเอง
ขาดอย่างเดียวนี่
ก็อร่อยเนี่ย
ใครสนใจนะฮะมาร้านSwanนะฮะผม Google Map ง่ายๆนะครับหรือว่าใครมาไม่ถูกจริงๆโทรถามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็หยุดวันพฤหัสเปิดทุกวันนะฮะหยุดแค่วันเดียววันพฤหัสนะครับผมแล้วก็ใครจะมาร้านอาหารปิด2
นะ
ทุ่มแล้วก็ตัวคาเฟ่ปิด5 โมงนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับร้านSwan นะฮะ
เราบอก